พี่น้อง แดงเอ้ยแดงอะไรแตงดองพี่น้องสิมาซิม สิพามาซิมแตงดองแล้วจ้าได้อาทิตย์หนึงแล้วจะมากินกับข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำปลาแดก แซ่บๆพี่น้อง มือตกหล่นต่อ อันนี้แตงดองจ้าที่ไปเก็บมาจากสวน อันนี้พริกดอง เอาไม้ค้างไว้ พริกดองเอามากินกับข้าวปุ้น แซ่บพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อ มือลุยเลยเนาะ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องมื้อนี้จวดจวด อ่ะสิได้กินแล้วละมือจุ่มกับว่าบ่เป็น เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องข้าวปุ้นน้ำปลาแดก ต้มใหม่ๆหอมๆ อันนี้สองจับพี่น้องอันนี้จับที่สาม มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บักพริก บักพริกบ่ใส่ดอกบักพริกสิกินกับอันนี้โลด เพราะว่า น้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดกินหอยนางรมบ่หมดกุ้งก็กินบ่หมดหมู่บ้านนี่เดี๋ยวสิเอา อันนี้กับเผ็ดอันนี้กับเผ็ด พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องสอนอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ บ่สอนดอกเนาะ โอ้ย กินข้าวอยู่ในครัวเครื่องซักผ้าดังเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดวะ ถ้าสิปิดมันก็ปิดบ่ได้มันบ่ทันได้เซาเนาะ มันพอกระเทินพี่น้องเอ้ยดังก็ว่าบ่เป็นเด้อเครื่องซักผ้าเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง พริกหรอสตอ โอ้ยอยากง่ายไปกินหม่องใหม่พี่น้อง เสียงเครื่องซักผ้า แกงก็พอดีพอดี บ่ย้ายดอกเด้อพี่น้องเอ้ย กินอยู่นี่ล่ะ ขี้คร้านย้าย ชีลาว กินหยังกะสู้มือบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กินมือมันแซ่บ ดองเด้อพี่น้องแซ่บๆ เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ ขอบคุณน้ำปลาแดก ขอบคุณน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง ต้มไล่เพื่อนบ้าน ผู้ใดสิมาเคาะก็มาเคาะโลดเด้อประตูเหม็นปลาแดก หมักถั่วเนี่ยก็ตำแซ่บๆ สิได้กินบ่เนาะกุ้งเนาะ สิบ่อิ่มก่อนบ่ <coughs> เผ็ดเด้อพี่น้อง <coughs> มันเผ็ดเด้อเนี่ย เผ็ดเข็มทองพี่น้อง โอ้ย หน่วยแก่ๆมันเผ็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลาวแท้เด้อพี่น้องเอ้ย กับปุ้นน้ำปลาแดก ผักอันนี้แต่กี้กินบ่เป็น เอามากินกับลาบแชบๆพี่น้อง เขาจนเอิ้นผักอีหยัง ผักอันหยังก็ข้าวตองหรือนั่งตอง เอิ้นผิดเอิ้นถูกก็ว่าบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย กินแล้วพอดีเครื่องซักผ้าก็สิแล้วพร้อมกันพุ่นเนาะ อันนี้เห็ดเข็มทอง น้ำซีฟู้ดพี่น้อง หลายโพดอยู่ผู้เดียว พริกดองพี่น้องเอ้ย เอาไปกินลองเบิ่งเด้อ ออกส้มๆ ส้มๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆกินกับ ซีฟู้ดพวกนี้เข้ากันดีปานนะ กินสตอ สตอแพงพี่น้องเอ้ยกิโลละ20 ยูโร ผู้ใดมาแต่เมืองไทยมาอยากซื้อสตอมาฝากให้ด้วยจ้ะ บ่เหมือนอีกแล้วคุณพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดวะ กินพี่น้องเอ้ย ไปกินมื้อแลงเนาะ น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดก จอดไปอีกสักก่อนเพื่อจะกินดอกนิดหน่อยเอาปุ่นก็ยังจับหนึ่ง ของหวานพี่น้องแตงโม มื้อแลงสิบ่เฮ็ดกินดอกกินอันเก่า อีกครั้ง แตงโมหวานๆพี่น้องแต่ว่าสีบ่งามสีบ่งามแต่แซ่บอยู่ ของหวานตกท้าย คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้เนาะจ้าเดี๋ยวสิพาไปเลาะ เที่ยวฮอลแลนด์ไปไทยอันวิวทะเลมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้า ช่วงนี้บ่ได้ไปไสออกบ้านบ่ได้ก็เลยกินลูกเดียวพี่น้อง กินจังซี่ก็อ้วนอ้วนเอาอ้วนเอา